นี่ snubkao สนับน่อง เวเวลาที่จะซื้อเราก็ดูว่า เรา ลักษณะของเรา เข่าน่องของเรา จะใช้ เบอร์อะไร S M L ถ้า ไม่ต้องการรัดมากก็ใช้ L ก็ได้ อันนี้จะซื้อลักษณะ L อันนี่นี่ ใช้กับเข่า เวลาเราปวดเข่า นอกจากจะนวดแล้ว เราก็ใช้สนับก็ได้เนี่ย ใส่ แต่ลักษณะนี้ ก็คือ ตัวน่อง ช่วย รัด ไม่ให้เราปวดเมื่อยทั้งเข่า ทั้งน่อง นี่เป็นวิธีหนึ่ง เวลาเราเดินทางหรืออยู่นอกสถานที่ เราไม่สามารถจะนวดได้ก็ใช้อันนี้ช่วย การซื้อเนี่ยถ้าซื้อ ซื้อ อย่างเนี้ยจะแพงเพราะซื้อร้านขายยาจะแพง ถ้าซื้อตาม ห้างที่ ขายถูกๆก็มี อันนี้ซื้อนานแล้วอย่างเนี้ยมันก็จะ เสื่อม เสื่อมแล้วมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผล อย่างนี้ใช้ไม่ค่อยได้ผล พอใช้ใช้ไป มันก็ยืดได้นะ อันนี้ เราชอบ สีด้านไหนก็ใช้ได้ทั้งสองด้านแหละ อันนี้ เป็นสนับน่อง นี่น่อง หรือว่า ถ้าเราทนไหวก็เลื่อนมาถึง เป็นสนับเข่าก็ได้เนี่ย ดีมีประโยชน์ แต่บางคนเขา ใช้ไม่ได้เขารู้สึกอึดอัดแล้วก็คัน แต่ถ้าหากว่า ไม่รู้สึกอึดอัดและไม่คันนี่ มันจะช่วย ให้เราไม่ปวดเมื่อย ทั้งน่องทั้งเข่าดีทีเดียว